สมองล้า อ่อนเพลียเรื้อรัง ท้องอืด ป่วยง่าย ควรตรวจอะไรบ้าง มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอกฤษดากรแจกแอดไลฟ์ค่ะ จากอาการที่กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าเรามีปัญหาต่างๆเนี่ยเราควรตรวจอะไรบ้าง สรุปจะมีประมาณ 3 อย่างที่ควรตรวจนะคะ ก็คือ UOA Gut Microbiome หรือแบคทีเรียในลำไส้ แล้วก็ NK ซึ่ง NK ก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของเรา ส่วนแต่ละแลบเนี่ยมีความสำคัญอะไรบ้าง มาฟังกันค่ะ อย่างแรกนะคะ UOA หรือ Urine Organic Acid ซึ่งแลบอันนี้จะเป็นการตรวจลึกถึงระดับการทำงานของเซลล์ ให้ข้อมูลหลายอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือจะบอกเราว่าในระดับเซลล์เราเนี่ยขาดสารอาหารอะไรบ้าง ซึ่งสารอาหารแต่ละชนิดเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระบวนการเมตาบอลิซึม เช่นการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ไขมัน แล้วก็กระบวนการผลิตพลังงาน ซึ่งถ้าสารอาหารต่างๆเนี่ยขาดหรือว่าไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการผลิตพลังงานของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ เป็นผลที่ทำให้เราเริ่มอ่อนเพลียนะคะ อ่อนเพลียเรื้อรัง และรวมถึงกระบวนการผลิตเรื่องของสารสื่อประสาท เช่นเดียวกัน ถ้าไม่อยู่ในเกณฑ์ที่สมดุลหรือเพียงพอเนี่ย ก็จะมีส่งผลต่อในเรื่องของความจำ การกระฉับกระเฉง การตอบสนองกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ รวมถึงการนอน อาจจะทำให้คุณภาพการนอนเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ หรือว่าหลับไม่ลึกค่ะ นอกจากนี้ Lab UOA ยังสามารถบอกถึงสมดุลเรื่องของแบคทีเรียในลำไส้นะคะ เช่นเรื่องของเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียเนี่ยมีปริมาณที่มากเกินไปหรือเปล่า ทำให้เกิดมีภาวะเรื่องของ malabsorption หรือมีภาวะลำไส้อักเสบ ทำให้สารอาหารเนี่ยไม่สามารถดูดซึมเข้าไปได้นะเพราะฉะนั้นบางทีที่เรารู้สึกว่าเราทานอาหารที่ดีหรือว่าเพียงพอเนี่ย แต่บางครั้งเราก็ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเพียงพอ ก็จะทำให้มีอาการเรื่องของท้องอืด มีแก๊ส ซึ่งถ้าเราตรวจพบอาการพวกนี้เราจะสามารถให้การรักษาได้อย่างตรงจุด นอกจากนี้เรายังสามารถตรวจภาวะเรื่องของสารพิษ หรือการ expose ต่อสารพิษต่างๆ จากสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะพลาสติก ซึ่งจะบ่งชี้เรื่องของประสิทธิภาพในกระบวนการดีท็อกซ์ในระดับของร่างกายหรือการทำงานของตับ ซึ่งถ้าเราพบว่าการดีท็อกซ์ไม่สมบูรณ์ เราก็จะให้การดูแลรักษา เพราะว่าร่างกายเราหรือว่าตับเราเนี่ยจะดีท็อกซ์สารพิษต่างๆ ออกไปอย่างสมบูรณ์เนี่ยเขาก็ต้องอาศัยสารอาหารหรือว่าวิตามินต่างๆไปเป็นองค์ประกอบในการทำงานตรงนั้น ซึ่งทางการแพทย์เราก็จะให้การดูแลรักษาทำให้ประสิทธิภาพการดีท็อกซ์สารพิษต่างๆ ออกไปได้อย่างดีขึ้นค่ะ ช่วยทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจต่างๆ ให้ลดลงด้วยนะคะ การตรวจอย่างที่2นะคะที่หมอจะพูดถึงก็คือการตรวจหาสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ที่เราเรียกว่า gut microbiome ซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินกันณปัจจุบันนะคะแบคทีเรียลำไส้ที่เรียกว่า gut microbiome ก็คือแบคทีเรียชนิดดีที่เราควรจะมีในปริมาณที่เหมาะสม แต่บางครั้งด้วยไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตในภาวะปัจจุบันทำให้แบคทีเรียเสียสมดุล การใช้ชีวิตในปัจจุบัน เช่น การนอนดึก มีความเครียดสูง ดื่มแอลกอฮอล์ หรือทานอาหารที่ไม่เหมาะสม เผ็ดจัด หวานจัด พวกนี้ค่ะ มีแนวโน้มส่งผลทำให้แบคทีเรียที่ดีเนี่ยลดลง แล้วก็อาจจะส่งผลถึงแบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ยหรือทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้เนี่ยเพิ่มปริมาณหรือเพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งถ้าเรามีแบคทีเรียที่ไม่สมดุล มีตัวแบคทีเรียที่ไม่ดีมากเกินไป จะเกิดภาวะที่เรียกว่า dysbiosis ซึ่งจะส่งผลเสียอย่างมากต่อร่างกาย คือจะเกิดมีการอักเสบในระดับลำไส้ รวมถึงเกิดการอักเสบเรื้อรังทั่วร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ได้อย่างมากมาย เช่น โรคทางระบบภูมิคุ้มกันหรือ autoimmune disease เกิดความเสี่ยงทางโรคทางด้านระบบเมตาบอลิซึม เช่น เบาหวาน หัวใจ หรือความเสี่ยงทางด้านโรคมะเร็งเพิ่มมากขึ้น หรือบางท่านทำให้การนอนเนี่ยแย่ลง มีภาวะเครียดง่ายขึ้น ซึ่งณปัจจุบันเราสามารถตรวจได้ค่ะ ว่าเราขาดแบคทีเรียตัวไหนบ้าง และเราควรจะทานเสริมอย่างไรบ้าง เพื่อรักษาสมดุลแบคทีเรีย รวมถึงป้องกันภาวะการเกิดโรคเรื้อรังในอนาคตค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บางครั้งความเสี่ยงในการเกิดโรคในอนาคตยังมาไม่ถึง แต่บางเรารู้สึกได้แล้วว่าเรามีแบคทีเรียที่ไม่สมดุลก็คือเราเกิดภาวะท้องอืด มีแก๊ส อาหารไม่ย่อย ท้องผูก หรือบางท่านท้องเสียเรื้อรัง รวมถึงภูมิแพ้ ถ้าท่านไหนมีอาการในลักษณะดังกล่าว หมอแนะนำให้ตรวจภาวะแบคทีเรียในลำไส้นะคะ การตรวจตัวสุดท้ายนะคะที่หมอจะพูดถึงก็คือ NK cell หรือ Natural Killer Cell NK cell หรือ Natural Killer Cell คือเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งค่ะทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการปกป้องเราจากการติดเชื้อ รวมถึงป้องกันเราจากเซลล์มะเร็ง ซึ่ง NK cell เนี่ยเป็นด่านแรกเพราะว่าเป็นเซลล์เลือดขาวที่ไม่ต้องอาศัยการ train หรือต้องอาศัยแอนติบอดีเพื่อที่จะต้องตรวจจับแบคทีเรียหรือไวรัส แปลว่าเมื่อไหร่ที่เขาเจอเซลล์ที่ผิดปกติปุ๊บเขาจะปกป้องเราทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเซลล์ที่สำคัญมากๆ ซึ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเราก็จะต่ำลงเพราะฉะนั้นเรามีความสำคัญอย่างมากที่จะต้องพยายามรักษาระดับภูมิคุ้มกันของเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่สุด เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคเมื่อเราอายุมากขึ้น ในภาวะปัจจุบันการใช้ชีวิตมักจะส่งผลให้ระดับภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแย่ลงนะคะ เช่น นอนดึก มีความเครียด ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ หรือการออกกำลังกายไม่เพียงพอ ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลทำให้ระดับภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยอ่อนแอในบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าป่วยง่าย เป็นภูมิแพ้ หรือว่าอดนอนปุ๊บก็จะป่วยทันที พวกนี้เป็นสัญญาณแบบหนึ่งที่ว่าภูมิคุ้มกันเราไม่แข็งแรง ซึ่งเราสามารถตรวจประเมินระดับความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ ซึ่งถ้าเราพบว่าระดับ activity ของระบบ NK cell ของเราเนี่ยไม่แข็งแรง จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเคสที่ป่วยบ่อยหรือมีประวัติมะเร็งในครอบครัว หมอแนะนำว่าอาจจะต้องตรวจประเมินความสามารถการทำงานของเม็ดเลือดขาวชนิด NK cell ค่ะ จากอาการที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ถ้าท่านใดมีอาการที่ใกล้เคียงกัน เช่น สมองเริ่มรู้สึกความจำไม่ดีเหมือนเดิม อ่อนล้า พลังงานไม่ดีเหมือนเคย อ่อนเพลียง่าย ป่วยง่าย ท้องอืด มีแก๊สนะคะ รู้สึกเหมือนอาหารไม่ย่อย ท้องผูก หรือท้องเสีย หรือปวดท้อง หมอแนะนำว่าคุณแนะนำมาตรวจ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจว่าเราควรจะตรวจอะไร ก็แนะนำมาปรึกษาแพทย์ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ